สวัสดีครับทุกคน เที่ยวลาววันที่ 3 ของเราวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ เช็คเอาท์เพื่อจะเดินทางกับกทมกันแล้ว บอกเลยว่าสุดๆ ตอนนี้กำลังเก็บของเช็คเอาท์กันนะครับ ก็จะออกไปกินข้าวแล้วก็ไปแวะภูอะไรนะ ปราสาทวัดภู แล้วก็จะข้ามด่านกลับกรุงเทพเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูรีวิวห้องให้ดูครับ ห้องก็จะมี2เตียง ห้องอยู่ที่ราคา 400,000 กีบต่อคืนนะครับ เราเช่าทั้งหมด2คืนเลย ไม่มีตู้เย็นนะครับทุกคน มีน้ำให้ เป็นห้อง VIP ของจำปาไดมอนด์เลยครับ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำ ห้องน้ำโอเค มีซักโครกอ่างล้างหน้า มีน้ำอุ่น ฝักบัว ก็ถือว่าโอเคครับครับส่วนตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวทำการเก็บของแล้ว เก็บของขึ้นรถ ครับทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูสภาพรถมอเตอร์ไซค์ของเรากันที่พาทริปลาว2วัน ดูครับ สภาพรถแต่ละคน นี่ครับ พักเท้าไปครับ รถส่วนคันนี้ครับ เบรกไปครับ เบี้ยวดัดไปตั้ง2รอบครับ หาเกียร์ไปครับ หลังจากล้ม คุกคานกันมาครับ หาเกียร์เบี้ยวครับ เรียบร้อย กลับไปต้องไป เสียตังค์ซ่อมรถกัน แน่นอนครับ ทริปนี้บอกได้เลยครับว่าสุดๆ ลุยสุดๆ ตอนนี้กำลังจะเตรียม ของ ขึ้นรถนะครับ ที่โรงแรม มีคนทยอยเช็คเอาท์นะครับช่วงนี้ 10 โมง เช้าวัน ที่ เช้าวันที่ 29นะครับหลังจากหยุดยาวมา ส่วนนี้คนก็จะน้อยหน่อยครับ ส่วนมากเขา กลับจากเมื่อวานกันหมดแล้วครับ
หลังจากเช็คเอาท์เสร็จเราก็ไปกันต่อเลยครับ ปราสาทหินวัดพู ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกจาก ปากเซ เพื่อจะข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งจำปาสัก
โอ้โห วิวนี่สวยมากเลยครับ
เพื่อจะไปแวะปราสาทหินวัดพูครับ
สะพานข้ามแม่น้ำโขง ที่ปากเซนะครับ
เราติดตามกันดูครับ
สวยมากครับ ตอนนี้ เราก็ได้มาถึง ปราสาทหินวัดพู แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าปราสาทนะครับ เนื่องจากโอ้โหเจอฝน ลง หนักเลย ตอนนี้ก็นั่งหลบฝนกันอยู่ หลบฝนกันอยู่ก็จะมีประมาณนี้ครับ ตรง ก่อนที่จะเข้าปราสาท ที่นักท่องเที่ยวก็หลบฝน คือจุด ขายบัตรเข้าปราสาทนะครับ บัตรเท่าไหร่ 80จะกินนะ ให้ทีมงานเรากำลังซื้อบัตรเข้านะครับ อ๋อฝนใกล้หยุดใกล้จะได้เข้าแล้ว นักท่องเที่ยวกันนี่ก็นักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อบัตร
It's not that
ใช่ป่ะ
แต่ไม่มี
เราจะ เข้านะครับก็เราก็จะมีรถ
สแกน QR code QR code
แกน QR code
เก็บตัวไว้ขากลับเลย
ครับ อ๋อจะมีรถกอล์ฟพาทัวร์นะครับ โอ้ย พากลับ โอ้
ไม่รู้สึกว่าเก่ง เก่งกับลุง
อืม อืมมีเด็ก ลุยกัน ปราสาท หินวัดภู
เอาดอกไม้ธูปเทียนขึ้นกราบไหว้ยาคูกรมท่าเฮาเด้อ
เอาอยู่ปะ
เอาขึ้นไปกราบไปไหว้เพิ่นติละบ่าวมาฮอดมาถึงเพิ่นน่ะ กราบไหว้ขอโชคขอพรเพิ่น ตัวหนึ่ง30,000 กีบ โดย
เท่าไหร่นะ
30,000
30,000 30,000
โอ้ย หาตังค์จ่ายยากครับ
10,000อันนี้มีแต่หมื่นเดียว ยังอีกหา
หลังจากได้ดอกไม้ครับนี่กำลังจะเดินเข้าไป ในปราสาทครับ ขึ้นไปชมข้างในและไปกราบสักการะ พระธาตุหินกันครับ ก็คือจะมีเรามาดูป้ายแนะนำเลยครับนี่มีป้ายแนะนำ ไกด์ให้เรา ว่าส่วนไหนคือส่วนไหน โอ้อ่านว่าอย่างวะ before อ๋อ ก่อนบูรณะมีอ๋อ ปราสาทผ่านการบูรณะมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ
ไหว้พระเพื่อเป็นแฟนเราบอกนะจ้า
ไอ้ ไอ้ดอกไม้เพิ่นไปไหว้ใส่ครับ
ไปข้างบนจ้ะ
อ๋อครับตรงนี้บ่ครับตรง
คันพี่บ่ขึ้นก็ไหว้ตรงบนที่มีตู้บริจาค ถ้าพี่จะขึ้นข้างบนก็เอาขึ้นไปไหว้ข้างบน
โอ้ข้างในพุ่นนะครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อครับขอบคุณครับอ๋อถ่ายรูปบ่ครับ
แม่นจ้ะทายบ่
บ่ครับ นี่เราจะค่อยตอนนี้ก็จะไปไหว้ก่อนนะครับ เอาดอกไม้ไปไหว้ก่อน โอ้ ปราสาทใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ วัฒนธรรมน่าจะเป็นขอมออกแนวขอม
โอ้ยออกไปแล้วก็เขาแต่ละคนเด้อ
โอ้ทางขึ้นก็ โอ้ข้างบนก็ประมาณนี้ครับ มีนักท่องเที่ยว ก็ ไม่ถือว่าเยอะมากครับ เพราะว่าเลยวันหยุดมาแล้ว
สาดยังเครื่องในรถมันเกียบ
ไปตรงนี้ก็ได้นะท่านว่า ก็จะบายตรงนี้ละ ทางขึ้นนี่ หัวนาคนี่ เออบายอยู่นี่ก็ได้นี่ ว่าเพิ่นบอกแป้งผลโอ้บ่ไปดอก โอ้ เดี๋ยวจะมาไหว้ สักการะสักหน่อยครับ ขาเงาบ่ ขาเงา ไหว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเดินดู ต่อครับ อ่านว่าอะไร <laughs> อันนี้ก็อ่านไม่ออกค่อยออกนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วครับฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างในปราสาทก่อน <coughs> อ๋อก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ อืม อ๋อก็จะทรงคล้ายๆกันครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาดูเหมือนกันครับ แล้วเปลี่ยนทางลงครับ ลงได้ด้านข้างก็ลงได้ครับ <coughs> ส่วนฝั่งโน้นยังไม่เปิดให้เข้าครับ อยู่ในระหว่างการบูรณะอยู่นะครับ ต่อไปก็จะกลับไปเลยครับ วันนี้เที่ยวลาววันที่3แล้ววันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว ช้าเดี๋ยว ด่านปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน สรุปเที่ยววันสุดท้ายครับ จบที่ อะไรนะ ปราสาทหินวัดพู แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ เจอกันใหม่ครับลาวใต้ ปิดทริป2 คืน 3 วัน แวะกินน้ำครับ ที่จำปาสักขากลับ สัตว์เลี้ยง แบบนี้นะครับสัตว์เลี้ยงเหมือนกับหมาแถวบ้านเลย ตัวอะไร นี่ตัวเองนะ แพะแบ้ ที่ประเทศลาวเลี้ยง แบ้ เลี้ยงแบบนี้เลย นี่ก็มีร้านขายโทรศัพท์ Oppo เอ้ยดูดิ นี่มันกลางถนนแล้ว ถนนคือทางที่จะข้ามด่านช่องเม็กครับ เราจะกลับกันเหลือประมาณ26 กิโล ใกล้ถึงหน้าด่านแล้ว
ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ